ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ Take Shelter สัญญาณตายหายนะลวง เรื่องราวความน่าเหลือเชื่อทั้งหมดของหนัง เริ่มต้นที่ชนบทแห่งหนึ่งที่อยู่ไกลจากตัวเมืองอันแสนวุ่นวาย เราจะมาอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเคอร์ติส ชายวัยทำงานที่กำลังยืนจ้องท้องฟ้าเบื้องหน้าด้วยความสงสัย พายุขนาดมหึมาที่ตกลงมาพร้อมกับฝนสีเหลืองแปลกๆ มันได้ตกลงมาสู่พื้นดินเบื้องล่าง เคอร์ติสจ้องมองพายุลูกนี้ด้วยความสับสน เคอร์ติสไม่เข้าใจว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้นคืออะไร ทว่าพอลืมตาตื่นขึ้นมา ทุกอย่างมันก็เป็นเพียงแค่ความฝัน เคอร์ติสรีบลุกขึ้นมาอาบน้ำทำกิจวัตรประจำวัน เพื่อรีบไปทำงานที่เขาทำเป็นประจำ ภรรยาของเคอร์ติสอย่างซาแมนธา เธอก็คอยทำหน้าที่ภรรยาผู้แสนดี แถมเคอร์ติสยังมีลูกสาวแสนน่ารักอย่างแฮนนาอีกด้วย แต่ช่างโชคร้ายสำหรับแฮนนาที่เธอไม่สามารถพูดและได้ยินเหมือนคนปกติ ฉากต่อมาตัดมายังที่ทำงานของเคอร์ติส งานที่เคอร์ติสทำนั้นคืองานขุดเจาะชั้นดิน เคอร์ติสมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งนั่นก็คือเดอะวอตจะเรียกว่าเดอะวอตนั้นเป็นเพื่อนรักของเคอร์ติสเลยก็ว่าได้ ขณะเดียวกันด้านไซแมนธาที่อยู่ในบ้าน ระหว่างที่ไซแมนธากำลังเย็บผ้าอยู่นั้น คุณแม่เพื่อนบ้านก็แวะมานั่งเม้ามอยตามประสาสาวใหญ่ที่ชอบนินทาคนอื่นไปเรื่อย พอออกมานอกบ้านไซแมนธาก็แวะมาดูลูกสาวที่กำลังเล่นกับแผ่นไม้ของพ่อ ที่ตอนนี้มันวางกองเป็นภูเขาไซแมนธาที่เดินไปเห็นกองขยะพวกนี้ทีไร เธอก็รู้สึกเซ็งมากๆ เพราะสามีเธอชอบเก็บขยะแบบนี้เอาไว้ ตัดกลับมาที่ฝั่งของเคอร์ติสที่ทำงานอยู่ ปรากฏว่าวันนี้ก็ได้มีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้งานขุดเจาะของเขาต้องหยุดไปอย่างน่าเสียดาย เดอะวอตเพื่อนรักมันก็เลยชวนเพื่อนๆให้ไปกินเบียร์ด้วยกัน หลายชั่วโมงต่อมาหลังจากนั่งดื่มกันจนเมา เดอะวอตมันก็ได้กล่าวชมครอบครัวของเคอร์ติส เพราะครอบครัวเขาดูดีมากๆ มีทั้งเงินมีทั้งรถมีทั้งบ้าน แต่ตัวของเคอร์ติสก็บอกมันไม่ใช่อย่างที่นายเห็นเสมอไป ฉากต่อมาตัดมายังที่ฝั่งของซาแมนธาและแฮนนา พอฝนเริ่มตกลงมา ทั้งสองแม่ลูกก็ได้แต่นั่งมองฟ้าฝน เพื่อรอให้สามีที่รักกลับมาที่บ้าน ไม่นานนักเมื่อเคอร์ติสกลับมาถึงบ้านในตอนกลางคืน เคอร์ติสมันก็แวะเข้ามาดูลูกสาวของตนที่นอนหลับปุ๋ยอยู่บนเตียง ลูกสาวที่เป็นเหมือนกำลังใจให้เคอร์ติสมีแรงสู้ในวันต่อๆไป หลายชั่วโมงต่อมาหลังจากเคอร์ติสเข้านอน ค่ำคืนนี้เคอร์ติสก็ได้ฝันถึงเหตุการณ์พายุถล่มเมืองอีกแล้ว แถมครั้งนี้เคอร์ติสยังโดนน้องหมาที่เลี้ยงไว้มากัดแขนอีกด้วย แต่ก็เหมือนเดิม พอลืมตาตื่นขึ้นมาทุกอย่างมันก็หายไปหมด เคอร์ติสเพียงแค่ฝันไปเองเท่านั้น แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งนั่นก็คือความเจ็บปวดจากการโดนหมากัดแขนข้างขวามันมีอาการปวดมากๆปวดราวกับว่าโดนหมากัดจริงๆแล้วด้วยเหตุนี้เองเคอร์ติสมันก็เลยเครียดเรื่องฝันหนักมากขนาดไซแมนธาเดินเข้ามาคุยด้วยเคอร์ติสก็ยังไม่สนใจแล้วก่อนออกไปทำงานไซแมนธาเธอก็ย้ำกับสามีว่าวันนี้ให้รีบกลับบ้านด้วยเพราะว่าเรามีธุระต้องไปทำด้วยกัน ฉากต่อมาตัดมายังที่ทำงานเช้าวันนี้หัวหน้างานอย่างบิลก็ได้เร่งงานขุดเจาะว่าต้องเสร็จภายในวันนี้ให้ได้เพราะถ้าทำไม่ทันสัญญาของเราจะโดนยกเลิกพอมาถึงหน้าไซต์งานขุดเจาะระหว่างที่กำลังเร่งทำงานอยู่นั้นเคอร์ติสมันก็หันไปเห็นฝูงนกมากมายที่มันบินเรียงตัวกันแปลกๆเคอร์ติสจ้องมองกลุ่มนกพวกนั้นจนเขาไม่เป็นอันทำการทำงานพอถึงเวลาหกโมงเย็นเคอร์ติสก็รีบขับรถกลับไปที่บ้านเพื่อพาลูกสาวไปโรงเรียนสอนภาษามือตามที่นัดไว้กับภรรยาแต่พอมาถึงเคอร์ติสก็ดันมาสายเกินไปทำให้เขาไม่ทันได้อาบน้ำเลยด้วยซ้ำคุณแม่ซาแมนธาที่โมโหอยู่เธอก็เลยพาสามีไปโรงเรียนทั้งแบบนี้เลยไม่ต้องอาบนงอาบน้ำกันแล้วพอไปถึงที่โรงเรียนสอนภาษามือเคอร์ติสก็แทบไม่ตั้งใจฟังการสอนเลยสักนิดเพราะลำพังเหนื่อยจากงานมันก็ง่วงมากพอแล้วพอกลับมาถึงบ้านคืนนี้เคอร์ติสก็ได้เจอกับฝันที่สยองมากกว่าเดิมฝันครั้งนี้เคอร์ติสขับรถฝ่าพายุไปชนกับต้นไม้แถมยังมีคนมากมายมาทุบกระจกรถลากตัวเคอร์ติสออกไปด้วยพอลืมตาตื่นขึ้นมาเคอร์ติสก็เกือบจะขาดใจตายราวกับว่าตัวเขาโดนรัดคออยู่จริงๆพอเข้ามาในครัวไซแมนธาก็แวะมาบอกว่าวันนี้เธอจะพาลูกไปขายของที่ตลาดนัดเคอร์ติสที่สภาพเหมือนป่วยมากๆเขาก็ตอบส่งๆไซแมนธาไปว่าผมโอเคผมไม่เป็นไร หลังจากไซแมนธาออกไปจากบ้านเคอร์ติสก็เริ่มทำบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่เคอร์ติสทำนั้นคือการล้อมรั้วให้กับน้องหมาทำให้มันอยู่แต่ในคอกหากว่าความฝันที่เขาเจอนั้นเป็นจริงการทำคอกให้หมาอยู่ไปก่อนแบบนี้น่าจะปลอดภัย ฉากต่อมาตัดไปยังด้านไซแมนธาวันนี้เธอก็ได้นำเสื้อผ้าปลอกหมอนที่เย็บกับมือมาวางขายที่ตลาดแต่ดูเหมือนว่าสินค้าของเธอก็จะขายไม่ดีเท่าไหร่กลับมาที่ฝั่งของเคอร์ติสหลังจากทำบ้านให้น้องหมาแล้วเสร็จเคอร์ติสก็ลองเปิดดู shelter สมัยโบราณที่มันอยู่ในสวนหน้าบ้านออกมาดู shelter แห่งนี้ครั้งหนึ่งมันจำเป็นมากเพราะมันสามารถใช้หลบภัยเวลามีสงครามได้เป็นอย่างดีแถมมันยังใช้หลบพายุฝนได้อีกด้วยแต่ว่ามันก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งเพราะถ้าเกิดมีน้ำท่วม shelter นี้มันก็ไม่สามารถอยู่ได้พอถึงตอนเย็นเคอร์ติสก็มานั่งดูข่าวในทีวีที่มีรายงานข่าวเกี่ยวกับแผ่นดินไหว จนทำให้ท่อแก๊สในเมืองระเบิดส่งผลทำให้มีคนตายสองคน เคอร์ติสพอได้เห็นข่าวอะไรแบบนี้เขาก็ยิ่งเครียดหนักมากกว่าเดิมหลายชั่วโมงต่อมาหลังจากเข้านอน เคอร์ติสก็ได้ฝันประหลาดอีกแล้ว เคอร์ติสฝันว่ามีคนพยายามจะพังประตูเข้ามาในบ้านแล้วพอเคอร์ติสจะพาลูกเมียวิ่งหนีจู่ๆข้าวของในบ้านมันก็ลอยขึ้นค้างอยู่กลางอากาศเคอร์ติสตกใจมากจนเขาสะดุ้งตื่นทันทีพอลืมตาตื่นขึ้นมาผลปรากฏว่าเคอร์ติสในวัยสี่สิบปีเขาก็เล่นฉี่ราดใส่ที่นอนซะอย่างนั้นหลังจากตื่นนอนเอาผ้าห่มออกมาซักเคอร์ติสก็พาลูกสาวไปที่ร้านหนังสือเพื่อซื้อหนังสือเกี่ยวกับอาการป่วยทางจิตมาอ่านพอกลับมาถึงบ้านเคอร์ติสเขาก็ดันกลับมาช้าเกินไปจนซาแมนธาที่พาพ่อกับแม่กลับมาจากโบสถ์พวกเธอก็นั่งรออยู่เกือบสามสิบนาทีทำให้บรรยากาศในวงกินข้าวดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หลังจากกินข้าวกันเสร็จเคอร์ติสมันก็ยังไม่เข้านอนเคอร์ติสแวะไปทำความสะอาดหลุมหลบภัยที่อยู่ด้านหลังบ้านแถมเคอร์ติสยังเอาอาหารกระป๋องที่ซื้อมาไปเก็บไว้ด้วยซาแมนธาที่คอยยืนดูอยู่ในบ้านเธอก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่สามีกำลังจะทำเช้าวันต่อมาเคอร์ติสก็ได้มาหาคุณหมอที่เป็นญาติกันเคอร์ติสบอกกับหมอว่าสี่คืนที่ผ่านมาผมนอนไม่หลับเลยสักวันผมได้เจอกับฝันที่มันแปลกประหลาดจนทำให้เคอร์ติสแทบใช้ชีวิตประจำวันต่อไปไม่ได้มีหนำซ้ำวันก่อนยังฝันว่าโดนหมากัดทำให้เคอร์ติสมีอาการเจ็บแขนทั้งวันราวกับโดนหมากัดจริงๆคุณหมอพอได้ฟังอาการของเคอร์ติสคุณหมอก็พอจะเดาได้ว่านี่คืออาการป่วยทางจิตคุณหมอเลยจัดยาระงับประสาทอย่างอ่อนพร้อมกับให้เบอร์จิตแพทย์ที่เก่งที่สุดมาให้เคอร์ติสด้วยหากว่าอาการไม่ดีขึ้นนายรีบไปหาแพทย์คนนี้ทันทีแต่ว่าคลินิกของเขามันจะอยู่ไกลสักหน่อยหลังจากแวะมาหาหมอเคอร์ติสก็กลับไปทำงานที่หนักหนาเหมือนเช่นที่เคยงานขุดเจาะแบบนี้มันทำให้หัวของเคอร์ติสแทบจะระเบิดมาดูที่ฝั่งของซาแมนธากันบ้างช่วงสายของวันซาแมนธาก็ได้พาลูกสาวไปเช็คประกันสุขภาพเพราะการจะผ่าตัดให้ลูกสาวเธอนั้นหากไม่มีเงินจากประกันซาแมนธาคงจ่ายไม่ไหวส่วนด้านเคอร์ติสเองก็ไม่น้อยหน้ารายได้ทางเดียวที่เขามีก็เพียงแค่งานประจำแถมตอนนี้ยังมาป่วยเงินในกระเป๋าจะซื้อยายังแทบไม่พอ หลายชั่วโมงต่อมาพอถึงตอนเย็นซาแมนธาที่กำลังดีใจเรื่องประกันของลูกสาวเธอก็เข้ามาดีใจกับสามียกใหญ่เพราะถ้าไม่มีประกันบริษัทที่เคอร์ติสทำงานอยู่แฮนนาเธอก็คงไม่มีเงินไปผ่าตัดอย่างแน่นอนหลังจากกินข้าวกันเสร็จเคอร์ติสก็ได้ลองกินยาที่เพิ่งได้มาจากหมอซึ่งผลปรากฏว่าคืนนี้ทั้งคืนเคอร์ติสก็ไม่ได้ฝันร้ายอีกต่อไปเลย เช้าวันต่อมาเคอร์ติสก็ได้ตื่นขึ้นมาด้วยความสดใสร่าเริงมากๆเพราะมันเป็นวันแรกที่เคอร์ติสได้นอนหลับอย่างเต็มอิ่มพอออกมาทำงานจู่ๆมันก็ได้เกิดความผิดปกติขึ้นกับร่างกายของเคอร์ติสท่ามกลางเสียงเครื่องจักรที่ดังจนปวดหู จู่ๆเคอร์ติสก็ได้ยินเสียงฟ้าผ่าดังลั่นแต่ว่าเดอะวอตกลับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยสักอย่างเคอร์ติสที่ได้ยินเสียงฟ้าผ่าอยู่คนเดียวจู่ๆเขาก็เกิดอาการคลื่นไส้จนทำให้เคอร์ติสต้องรีบขับรถกลับไปที่บ้านแต่ขับออกมาได้แค่แป๊บเดียวเคอร์ติสก็ต้องหยุดพักรถก่อนเพราะตอนนี้เขาอยากอ้วกมากๆพอลงมาจากรถยนต์เพื่อพักหายใจเคอร์ติสก็บังเอิญลงมาเจอตู้คอนเทนเนอร์ที่ตั้งวางขายอยู่ข้างทางความคิดของเคอร์ติสเริ่มกลับไปคิดถึงเรื่องพายุอีกรอบจนได้ทำให้ตอนนี้เคอร์ติสเริ่มคิดแล้วล่ะว่าเขาต้องสร้าง shelter อันใหม่ขึ้นมาเพื่อเตรียมรับพายุที่เจอในฝัน พอกลับมาถึงบ้านค่ำคืนนี้เคอร์ติสก็แทบไม่อยากนอนเลยสักนิดเคอร์ติสนั่งคำนวณดูว่าการทำ shelter ใหม่สำหรับรับมือพายุมันต้องใช้เงินมากขนาดไหนกันซึ่งปรากฏว่าเงินที่ต้องการใช้นั้นมันก็มีมูลค่าสูงกว่า สองแสน กว่าบาทเช้าวันต่อมาเคอร์ติสก็ได้แอบมาที่ธนาคารคนเดียวเพื่อทำเรื่องกู้เงินโดยไม่บอกซาแมนธาเคอร์ติสเอาบ้านที่อยู่มาแอบเข้าแบงค์เพื่อนำเงินออกมาสร้าง shelter ที่เขาคิดได้เมื่อคืนพอถึงเวลาเข้างานเดอะวอตก็ได้บอกกับเคอร์ติสว่าเมื่อวานหัวหน้ามาดูด้วยแต่ฉันช่วยแก้ตัวให้นายแล้วเพราะนายเลิกงานก่อนเวลาพอถึงช่วงพักกินข้าวเคอร์ติสก็ได้ขอให้เดอะวอตช่วยอะไรบางอย่างวันเสาร์นี้นายช่วยเอารถขุดของบริษัทมาที่บ้านฉันทีฉันอยากทำ shelter ที่ใช้สำหรับหลบพายุเดอะวอตพอได้ยินแบบนี้เขาก็ตกใจมากเพราะการทำ shelter มันจำเป็นต้องใช้เงินหลักแสนการตัดสินใจครั้งนี้ของนายอาจทำให้ครอบครัวของนายพังได้เลยนะเพื่อนฉันอยากให้นายคิดดีๆก่อนแต่ว่าเคอร์ติสเขาก็ยังยืนยันที่จะทำตามแผนเดิมอยู่ดีฉากต่อมาตัดมาที่คลินิกของนักบำบัดทางจิตเคอร์ติสก็ได้เข้ามาขอยาอะไรก็ได้ที่มันจะทำให้เขาไม่ต้องฝันอะไรแปลกๆอีกต่อไปแล้วแต่ทางนักบำบัดก็บอกว่าเธอไม่ใช่หมอฉันไม่สามารถจ่ายยาให้กับคุณได้แต่ฉันสามารถแนะนำได้ว่าคุณควรจะไปหาหมอคนไหนและเธอก็สามารถช่วยรับฟังได้หากเคอร์ติสต้องการที่จะระบายอะไรบางอย่างให้เธอฟังเคอร์ติสที่เก็บเรื่องนี้เอาไว้คนเดียวมาตลอดเขาก็เลยเลือกเปิดใจพูดคุยกับนักบำบัดทั้งเรื่องที่แม่ของเขามีอาการป่วยทางจิตรวมถึงตัวเขาเองก็มักจะฝันประหลาดประหลาดด้วยฉากต่อมาตัดมาที่โรงเรียนเคอร์ติสก็ได้แวะมารับลูกสาวกับเมียกลับไปที่บ้านระหว่างทางเคอร์ติสก็ได้จอดรถลงข้างทางเพื่อออกมายืนดูพายุที่กำลังมีฟ้าผ่าลงมาอย่างหนักยิ่งเคอร์ติสเห็นอะไรแบบนี้มากเท่าไหร่ตัวของเคอร์ติสก็ยิ่งคิดหนักเรื่องความฝันมากขึ้นเท่านั้นพอถึงเช้าวันเสาร์ที่ซาแมนธาพาลูกไปขายของเคอร์ติสก็ได้พาเดอะวอตมาขุดหลุมที่สวนหลังบ้านแต่ว่ายังขุดไม่ทันเสร็จไซแมนธาเธอก็กลับมาเห็นพอดีและแน่นอนว่าเมื่อไซแมนธาเธอเห็นเธอเองก็ต้องโกรธมากแน่ๆพอตกดึกไซแมนธาก็พยายามเข้ามาถามสามี ว่าคุณทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรกันแล้วคุณเอาเงินจากไหนมาทำเคอร์ติสพอโดนถามก็เลยยอมสารภาพว่าเขาเอาบ้านไปเข้าธนาคารมาแซมแมนธาพอได้ยินแบบนี้เธอก็เลยยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่คุณเอาบ้านของเราไปเข้าแบงค์เพื่อเอาเงินมาทำไร้สาระแบบนี้ได้ยังไงกันช่วงนี้คุณเป็นอะไรกันแน่ทำไมถึงทำตัวแปลกๆคุณเอาแต่อยู่กับหลุมนั่นทั้งวันไม่ยอมทำบ้าอะไรสักอย่างแต่ตัวของเคอร์ติสที่ไม่รู้จะพูดยังไงให้แซมแมนธาเชื่อความฝันของเขาเคอร์ติสก็ได้แต่ยืนเงียบยอมให้แซมแมนธาด่าอยู่ฝ่ายเดียวส่วนด้านแซมแมนธาที่ไม่รู้จะด่ายังไงต่อไปแล้วเธอก็เลยทำได้เพียงแค่ยืนร้องไห้ หลายชั่วโมงต่อมาหลังจากที่ทั้งสองคนเข้านอนจู่ๆเคอร์ติสก็มีอาการชักเกร็งถึงขนาดปากกัดจนมีเลือดออกแซมแมนธาพอตื่นมาเห็นก็ตกใจรีบโทรหาโรงพยาบาลแต่ไม่นานนักเคอร์ติสก็หยุดชักแล้วบอกแซมแมนธาว่าผมสบายดีไม่ต้องเรียกใครมาช่วยผมก็ได้ตอนนี้ผมรู้สึกดีแล้วหลายนาทีต่อมารถฉุกเฉินก็ได้มาดูอาการของเคอร์ติสเคอร์ติสเองที่ไม่เป็นอะไรมากก็เลยกล่าวขอโทษกับพนักงานขอบคุณพวกคุณมากที่มาดูผมหลังจากพนักงานเจ้าหน้าที่กลับกันไปแล้วเคอร์ติสก็ได้มานั่งจับเข่าคุยกับซาแมนธาเคอร์ติสเล่าเรื่องความฝันแปลกๆให้เธอฟังทั้งเรื่องพายุเรื่องฝนที่มีสีคล้ายกับน้ำมันเครื่องฝนที่ตกลงมาทำให้คนที่โดนติดเชื้อจนบ้าคลั่งผู้คนในเมืองเข้ามาโจมตีใส่เรารวมถึงน้องหมาของเราที่โดนฝนก็เข้ามากัดผมด้วยเพราะแบบนี้แหละผมถึงเอาหมาไปขังส่วนความฝันของคืนนี้ที่เพิ่งเจอมา เดอะวอตเพื่อนรักของผมเขาติดเชื้อและเข้ามาทำร้ายผมด้วยมันไม่ใช่แค่ความฝันความรู้สึกที่ผมเจอในฝันนั้นมันเหมือนกับของจริงมากภาพความฝันพวกนั้นมันทำให้เคอร์ติสมั่นใจร้อยเปอร์เซนต์ว่าพายุลูกนั้นมันจะเกิดขึ้นจริงๆเคอร์ติสพยายามไปหานักบำบัดแล้วสองสามครั้งแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยสักอย่างสิ่งที่เคอร์ติสต้องการคือขอให้ภรรยาเชื่อตัวเองด้วยขอให้คุณเชื่อว่าผมทำลงไปเพื่อครอบครัวของเราแซมแมนธาพอได้ยินเรื่องที่เคอร์ติสเล่าเธอก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีเพราะแซมแมนธาก็รู้มาก่อนหน้านี้แล้วว่าแม่ของเคอร์ติสก็มีอาการป่วยทางจิตด้วยมันก็ไม่แปลกที่ตัวของเคอร์ติสเองก็จะได้รับผลกระทบด้วยเหมือนกัน เช้าวันต่อมาเคอร์ติสก็ได้พาลูกสาวมาเช็คร่างกายให้พร้อมก่อนวันผ่าตัดอีกเพียงหกสัปดาห์เท่านั้นแฮนนาก็จะได้ผ่าตัดหูแล้วพอถึงเวลาทำงานวันนี้เคอร์ติสก็มักจะยืนเหม่อลอยมองอะไรไปเรื่อยเปื่อยทุกอย่างที่เข้ามาในสายตามันทำให้เคอร์ติสรู้สึกหงุดหงิดอย่างบอกไม่ถูกโดยเฉพาะเจ้าเดอะวอตเพื่อนรักของเขาที่เริ่มทำตัวออกห่างตั้งแต่เรื่องการขุดดินเมื่อวานก่อนทำให้เคอร์ติสรู้สึกไม่สบายใจที่ต้องทำงานร่วมกับเดอะวอตไปแบบนี้เคอร์ติสมันก็เลยเข้าไปขอร้องหัวหน้าบริษัทว่าขอให้ย้ายเดอะวอตไปทำงานกับทีมอื่นด้วยเคอร์ติสอ้างว่าทำงานกับเพื่อนสนิทแบบนี้มันสั่งงานกันยากเจ้านายของเคอร์ติสที่เห็นเคอร์ติสทำงานมานานก็เลยยอมทำตาม แต่มีอย่างหนึ่งที่เจ้านายอยากจะให้เคอร์ติสระวังตัวเอาไว้เพราะช่วงนี้เคอร์ติสลางานบ่อยมากๆต่อให้งานของนายจะออกมาดีแต่นายก็ไม่สามารถหยุดบ่อยๆแบบนี้ได้ พอถึงวันเสาร์ต่อมาเคอร์ติสก็ได้ซื้อตู้คอนเทนเนอร์มาใส่ลงไปในหลุมที่เขาขุดเอาไว้ก่อนหน้าไซแมนธาที่ตอนนี้ยอมให้เคอร์ติสทำแล้วเธอก็เลยได้แต่มองผ่านไม่กล้าเข้าไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับสามีหลังจากนำตู้คอนเทนเนอร์หย่อนลงไปในหลุมเคอร์ติสก็แวะมาซื้อของที่ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างของที่เคอร์ติสต้องการคือหน้ากากกันสารพิษเพราะในฝันที่เจอมาฝนมันมีแก๊สพิษอยู่ด้วยไม่นานนักพอกลับมาถึงบ้านเคอร์ติสก็เร่งลงมือต่อเติมตู้คอนเทนเนอร์ของเขาต่อให้เสร็จทำไปได้สักแป๊บพี่ชายของเคอร์ติสที่มีชื่อว่าคลายก็ได้แวะมาหาที่บ้านคลายได้รับสายโทรศัพท์จากไซแมนธาไซแมนธาเธอเล่าเรื่องของสามีให้พี่ชายฟังคลายพอทราบเรื่องเขาก็เลยอยากมาดูว่าน้องชายเป็นอะไรกันแน่เคอร์ติสพอได้เจอกับพี่ชายแท้ๆเขาก็บอกว่าผมสบายดีผมแค่อยากทำ shelter หลบพายุก็เท่านั้นใครที่ไม่อยากมีเรื่องทะเลาะกับน้องชายเขาก็เลยเตือนเคอร์ติสให้ระวังการใช้เงินเอาไว้ด้วยเศรษฐกิจบ้าบอแบบนี้นายห้ามเอาเงินมาทิ้งขว้างเด็ดขาดแล้วก่อนจากกันเคอร์ติสก็ได้ฝากน้องหมาให้พี่ชายเอาไปเลี้ยงด้วยเจ้าคลายที่อยากได้หมาพอดีเขาก็เลยรับหมาของเคอร์ติสไปเลี้ยงด้วยความเต็มใจหลายชั่วโมงต่อมาหลังจากเคอร์ติสเข้านอนค่ำคืนนี้เคอร์ติสก็ได้ฝันประหลาดอีกแล้วครั้งนี้เคอร์ติสฝันเห็นไซมันธาที่ยืนเปียกอยู่กลางห้องครัวเธอถือมีดเล่มใหญ่เอาไว้ในมือท่าทางของไซมันธาดูเหมือนกับคนเสียสติเธอพร้อมที่จะฆ่าทุกคนที่ขวางหน้าพอลืมตาตื่นขึ้นมากินข้าวในตอนเช้าเคอร์ติสก็แทบมองหน้าภรรยาของตัวเองไม่ได้เพราะความสยองที่ไซแมนธาได้ยืนจ้องเขาเมื่อในฝันมันทำให้เคอร์ติสยิ่งประสาทหลอนเข้าไปใหญ่ไซแมนธาที่ดูเป็นห่วงสามีเธอก็เลยพยายามเข้าไปจับมือสามีเอาไว้แล้วถามว่าเป็นอะไรแต่ว่าเคอร์ติสมันก็ดันตกใจปัดมือของเธอทิ้งจังหวะนั้นเองไซแมนธาก็หันไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่ตอนนี้เขายืนอยู่ที่สวนหลังบ้านเคอร์ติสพอหันไปเห็นเขาก็ตกใจรีบวิ่งออกไปดูเพราะผู้ชายคนนี้คือเจ้านายของเคอร์ติสนั่นเองพอเคอร์ติสออกไปคุยกับเจ้านายปรากฏว่าเจ้านายก็ได้พูดบางอย่างกับเคอร์ติสว่าตอนนี้ผมทราบแล้วเรื่องที่คุณเอารถของบริษัทมาใช้งานการกระทำของคุณมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎของบริษัทแถมยังผิดกฎหมายที่เราใช้รถบรรทุกวิ่งโดยไม่ขอทางการถ้าเกิดพวกคุณเอารถของผมไปเหยียบใครเข้าจะให้ผมทำยังไงโทษครั้งนี้มันหนักหนามากเคอร์ติสเดอะวอตเพื่อนรักของคุณโดนพักงานสองสัปดาห์แบบไม่ได้เงินส่วนตัวของคุณนั้นโดนไล่ออกทันทีแต่ว่าคุณยังจะได้เงินค่าชดเชยเป็นเวลาสองสัปดาห์งานนี้คุณผิดเองนะเคอร์ติสผมเสียใจด้วยเคอร์ติสพอโดนไล่ออกแบบกระทันหันเขาก็เดินคอตกกลับเข้าไปในบ้านเคอร์ติสบอกกับเมียไปว่าผมโดนไล่ออกไซแมนธาพอได้ยินแบบนี้เธอก็เลยถามแล้วเรื่องประกันของลูกเราล่ะลูกของเราจะยังได้เงินค่าผ่าตัดอยู่ไหม เคอร์ติสก็ตอบว่ายังได้อีกสองสัปดาห์ซึ่งมันแน่นอนว่ามันไม่ทันเวลาที่แฮนนาเธอจะได้ผ่าตัดไซแมนธาที่ครั้งนี้โมโหมากเธอก็เลยโมโหหัวร้อนเดินเข้าไปโฟร์แฮนด์ใส่สามีหนึ่งทีจากนั้นไซแมนธาก็อุ้มลูกสาวเก็บกระเป๋าออกไปจากบ้านเธอไม่หันกลับมามองหน้าเคอร์ติสอีกเลย ฉากต่อมาตัดไปยังที่สถานบำบัดเคอร์ติสก็ได้เข้ามาพบกับเจ้าหน้าที่เคนดาเพื่อที่จะได้คุยระบายอารมณ์เรื่องราวที่เจอมาแต่พอมาถึงเคนด้าก็ได้ย้ายออกไปทำงานที่อื่นแล้วเคอร์ติสพอได้เจอกับเจ้าหน้าที่คนใหม่เขาก็เลยเสียอารมณ์เดินลุกหนีออกไปเลยพอกลับมาถึงบ้านของตัวเองเคอร์ติสก็เริ่มลงมือวางระบบท่อระบายน้ำทิ้งเพื่อทำให้ shelter อันนี้ไม่สามารถโดนน้ำท่วมได้เคอร์ติสเดินระบบต่างๆมีแม้กระทั่งห้องน้ำในตัว หลายชั่วโมงต่อมาพอไซแมนธากลับมาถึงที่บ้านไซแมนธาเธอก็ได้ขายชุดให้กับเพื่อนบ้านได้เงินมานิดหน่อยพอได้เงินมาแล้วไซแมนธาก็หยิบไปรวมกับซองจดหมายซองหนึ่งที่มันเขียนว่าทริปไปเที่ยวทะเลดูท่าปีนี้เธอคงไม่ได้พาลูกไปเที่ยวทะเลแน่ๆเพราะว่าลำพังเงินตอนนี้คงอยู่ได้อีกแค่สองเดือนยิ่งคิดมากเท่าไหร่ไซแมนธาก็ยิ่งปวดหัวมากเท่านั้นท่ามกลางความเศร้าเสียใจที่กำลังกัดกินหัวใจไซแมนธาก็ได้หันไปดูลูกสาวของเธอที่ตอนนี้กำลังนั่งเล่นอยู่กับเคอร์ติสอย่างสนุกสนานถึงแม้ว่าเคอร์ติสจะกลายเป็นผู้ป่วยทางจิตแต่มีอย่างหนึ่งที่ไซแมนธามั่นใจว่าสามีของเธอไม่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งนั่นก็คือตัวของเคอร์ติสเขาสามารถทำทุกอย่างเพื่อลูกและครอบครัวได้เสมอมาพอถึงเวลาเข้านอนไซแมนธาก็ได้ส่งลูกสาวไปเข้านอนแล้วออกมาคุยกับเคอร์ติสไซแมนธารู้ดีว่าโลกนี้มันร้ายแรงต่อไปนี้เธอเองก็จะไปหางานทำด้วยเคอร์ติสเองก็ต้องหางานใหม่ทำให้ได้เราต้องช่วยกันฝ่าฟันเรื่องนี้ส่วนเรื่องประกันเรื่องการผ่าตัดของแฮนนาเดี๋ยวไซแมนธาจะลองไปคุยกับคลินิกดูก่อนเพื่อเร่งเวลาให้การผ่าตัดมันไวขึ้นแล้วก่อนพากันไปนอนไซแมนธาก็ได้ขอร้องให้เคอร์ติสคืนวันพรุ่งนี้ช่วยไปร่วมงานเลี้ยงของชุมชนด้วยการที่คุณเก็บตัวเงียบแบบนี้มันทำให้คุณเครียดมากยิ่งกว่าเดิม ฉากต่อมาตัดไปยังที่หอประชุมของหมู่บ้านไซแมนธาก็ได้พาเคอร์ติสและลูกสาวมาร่วมกินอาหารกับคนอื่นๆส่วนผู้คนมากมายที่หันหน้ามามองกับเคอร์ติสพวกเขาก็ล้วนสื่อแววตาเหมือนกันแววตาที่ส่งสัญญาณว่าพวกเขารู้ดีว่าตอนนี้เกิดเรื่องไม่ปกติกับเคอร์ติสด้วยนั่งกินกันไปได้สักแป๊บไอ้เพื่อนรักอย่างเดอะวอตก็ทนไม่ไหวเดอะวอตเข้ามาด่าเคอร์ติสอย่างแรงเดอะวอตด่าเคอร์ติสว่าแกกล้าดีทำแบบนี้ได้ยังไงแกทิ้งฉันลงได้ยังไงเพื่อนฉันเล่าให้ทุกคนฟังแล้วว่าแกมันเป็นบ้าแกมันเลวที่ทำให้ฉันเกือบตกงานพูดไปเดอะวอตก็ผลักเคอร์ติสจนล้มไปใส่ถาดอาหารเคอร์ติสพอลุกขึ้นมาได้ก็เลยถีบใส่เดอะวอตไปหนึ่งทีจนเมียของเดอะวอตต้องรีบเข้ามาห้ามเคอร์ติสที่ตอนนี้เปิดเปื้อนไปทั้งตัวแล้วเขาก็เลยถือโอกาสตะโกนด่าทุกคนในห้องว่าอีกไม่นานจะมีพายุลูกใหม่กำลังจะมา แล้วถ้ามันมาจริงไม่มีใครในที่นี้เลยพร้อมจะรับมือกับมันพวกแกอาจจะคิดว่าฉันมันเป็นบ้าเชิญใช้เวลาแห่งความสุขกันให้คุ้มเพราะอีกไม่นานเมื่อพายุมาจริงๆพวกแกก็จะได้รู้เองว่าใครกันแน่ที่มันบ้าซาแมนธากับแฮนนาพอเห็นสามีของตัวเองกำลังอาละวาดทั้งสองคนก็เลยยืนช็อกไปแป๊บหนึ่งแต่พอเห็นว่าเคอร์ติสเริ่มร้องไห้ออกมาภรรยากับลูกรักก็รีบเข้าไปกอดเคอร์ติสเอาไว้ความเจ็บปวดที่เคอร์ติสต้องเจอบอกกับร้อยคนก็คงไม่มีใครจินตนาการได้ส่วนคนในชุมชนก็ไม่ได้จะเข้ามาซ้ำเติมเพราะมีเรื่องกับคนบ้าไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยสักอย่างเช้าวันต่อมาระหว่างที่เคอร์ติสกำลังยืนซ่อมรถอยู่กับแฮนนาจู่ๆน้องแฮนนาก็วิ่งออกไปจากบ้านพอเคอร์ติสวิ่งตามไปดูปรากฏว่าเบื้องหน้าของเคอร์ติสมันก็มีฝูงนกประหลาดบินเกาะกลุ่มกันอย่างแปลกประหลาดพุ่งเข้ามาใส่เขาเหตุการณ์นี้มันเหมือนกับภาพที่เขาเคยเห็นมาก่อนไม่นานนักพายุลูกใหญ่ก็ได้โหมกระหน่ำเข้ามาใส่ตัวเมืองเคอร์ติสรีบพาลูกสาวเข้าไปในบ้านทว่าความจริงแล้วเคอร์ติสก็แค่ฝันอีกเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้พอเคอร์ติสลืมตาตื่นขึ้นมาความฝันนั้นมันก็ดันไม่หายไปซะได้เสียงเตือนภัยพายุดังสนั่นไปทั่วทั้งหมู่บ้านไซแมนธาที่ได้ยินก็รีบปลุกให้เคอร์ติสตื่นเคอร์ติสพอรู้ว่ามีพายุพัดมาจริงๆเขาก็รีบวิ่งไปอุ้มแฮนนาแล้วพาเข้าไปหลบใน shelter แรงลมจากพายุโหมกระหน่ำจนเกิดเสียงดังไปทั่วเสียงต้นไม้หักโค่นดังมาเป็นระยะระยะเคอร์ติสพาลูกสาวกับเมียเข้ามาด้านในพร้อมกับแจกเครื่องช่วยหายใจไปคนละหนึ่งตัวหากมีแก๊สพิษเหมือนกับในฝันแล้วก็การที่พวกเขาหายใจโดยไม่มีหน้ากากป้องกันอาจทำให้พวกเขาติดเชื้อได้ทั้งสามคนนอนกอดกันแบบนั้นจนถึงรุ่งเช้าหลายชั่วโมงต่อมาหลังจากตื่นนอนเสียงลมพายุด้านบนมันก็ได้สงบลงไปแล้วตัวของไซแมนธาก็เลยถอดหน้ากากออกมาแล้วขอให้เคอร์ติสเป็นคนเปิดประตูออกไปดูหากสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงเคอร์ติสก็ควรจะได้เห็นด้วยตาของตัวเองว่าฝันของเขานั้นเป็นความจริงหรือว่าเรื่องโกหกแต่หากไม่ใช่แบบนั้นพวกเราก็จะได้รู้ว่าควรต้องทำยังไงต่อกับชีวิต หลังจากยืนทำใจอยู่สักพักหนึ่งเคอร์ติสก็ได้เปิดประตูออกไปเจอแสงสว่างจ้าด้านนอกท้องฟ้าตอนนี้มันสดใสเป็นอย่างมากข้างหน้าบ้านมีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ากำลังซ่อมเสาไฟเนื่องจากว่าโดนพายุโหมกระหน่ำเมื่อคืนที่ผ่านมาไซแมนธากับแฮนนาพอขึ้นมาจากหลุมทั้งสองคนก็มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวแท้จริงแล้วมันเป็นแค่ลมแรงๆไม่ใช่พายุทอร์นาโดชัดเจนแล้วว่าเคอร์ติสเขาแค่คิดไปเองจากความไม่ปกติทางสมองเคอร์ติสที่ได้รับรู้ความจริงเขาก็ได้แต่ยืนอึ้งเคอร์ติสพยายามยืนทำใจยอมรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นไซแมนธากับลูกสาวที่ยืนอยู่ข้างๆทั้งสองคนก็ไม่คิดจะซ้ำเติมพวกเขาเข้ามากอดเคอร์ติสเอาไว้แล้วคอยปลอบประโลมซึ่งกันและกันฉากต่อมาตัดมาที่คลินิกของหมอจิตแพทย์ชื่อดังไซแมนธาก็ได้พาสามีเข้ามาเจอกับคุณหมอ ทั้งสองคนพยายามหาทางช่วยเคอร์ติสคุณหมอผู้เชี่ยวชาญพอรู้ถึงอาการของเคอร์ติสคุณหมอก็เลยบอกให้รีบหาวันหยุดไปเที่ยวกันซะแล้วพอกลับมาเคอร์ติสจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแบบจริงจังเคอร์ติสพอรู้ว่าต้องเข้าโรงพยาบาลเขาก็รู้สึกแย่เอามากๆเพราะนั่นหมายความว่าเคอร์ติสต้องอยู่ห่างกับลูกและเมียแต่ในเมื่อมันเป็นคำสั่งของหมอเคอร์ติสก็ไม่สามารถปฏิเสธได้แล้วในฉากสุดท้ายของเรื่องเคอร์ติสก็ได้พาภรรยากับลูกสาวไปเที่ยวทะเลเป็นครั้งสุดท้ายต่อไปนี้ชีวิตของเคอร์ติสคงได้อยู่แต่ในโรงพยาบาลแฮนนาสาวน้อยน่ารักเธอก็ดูมีความสุขมากที่ได้ออกมาเที่ยวกับพ่อและแม่ทว่าในระหว่างที่กำลังนั่งเล่นกองทรายกันอย่างสนุกสนานจู่ๆแฮนนาก็หันไปเห็นมองท้องฟ้าที่อยู่ด้านหลังของคุณพ่อพอเคอร์ติสหันหลังไปดูเขาก็ต้องช็อกกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าแซมแมนธาที่เปิดประตูออกมาเห็นเธอเองก็ช็อกไม่ต่างกันปรากฏว่าปลายสุดขอบฟ้าของทะเลมันกำลังเกิดพายุทอร์นาโดขนาดใหญ่หลายลูกมันกำลังพุ่งตรงเข้ามาหาแผ่นดินใหญ่แซมแมนธาพอได้เห็นเธอก็ยืนช็อกทำอะไรไม่ถูกเคอร์ติสที่เชื่อแล้วว่าความฝันของเขาเป็นจริงเคอร์ติสก็รีบพาลูกเข้าไปในบ้านเพื่อเตรียมตัวไปจากที่นี่แซมแมนธาเองที่ไม่เชื่อสามีมาตลอดตอนนี้เธอก็เชื่อแล้วเพราะไม่ใช่เพียงแค่พายุที่กำลังใกล้เข้ามาแต่ฝนที่ตกลงมามันก็มีสีคล้ายน้ำมันเครื่องจริงๆด้วยซึ่งเหมือนกับที่เคอร์ติสบอกไม่มีผิดแล้วหนังก็ได้ตัดจบไปทั้งแบบนี้เลยกลายเป็นว่าความฝันที่เคอร์ติสเจอมาตลอดมันดันกลายเป็นเรื่องจริงซะได้ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันแล้วว่าเคอร์ติสจะสามารถกลับไปที่ shelter ก่อนได้หรือเปล่าหรือว่าเขาต้องตายเพราะพายุที่กำลังจะมาถึงกันแน่ แล้วเรื่องราวของ Take Shelter สัญญาณตายหายนะลวงก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ